หายจากวงการ ปัจจุบันเต้ทัตพงษ์ชีวิตพลิกกลายเป็นพ่อค้า จากที่เคยเป็นพระเอกต้องมายืนขายลอดช่องทุเรียนไก่ทอด ล่าสุดเต้ทัตพงษ์ชีวิตพลิก ต้องกลายเป็นพ่อค้าหาเลี้ยงลูกและภรรยา โดยเต้ทัตพงษ์พงศทัศน์ได้เปลี่ยนชื่อเป็นสุกลพงศทัศน์เกิดเมื่อปี 2510 ที่จังหวัดพิษณุโลก เริ่มเข้าสู่วงการตั้งแต่ปี 2531 โดยแสดงในภาพยนตร์เรื่องคุณรู้ไหมว่าผมรัก ก่อนที่จะมีผลงานอื่นๆตามมาอีกมากมายค่ะ ในปัจจุบันเขาก็ได้หายหน้าหายตาออกไปจากวงการบันเทิงนะคะ แต่ก็ได้เปิดตัวธุรกิจขายลอดช่องทุเรียนที่มีแฟนคลับแห่อุดหนุนกันเป็นจำนวนมากค่ะ ซึ่งหนุ่มเต้ก็มักจะออกบูธตามงานต่างๆ โดยมีเพื่อนๆในวงการบันเทิงแห่เข้ามาอุดหนุน และแวะเวียนมาหาอยู่บ่อยครั้ง ซึ่งถ้าหากใครเป็นแฟนคลับของหนุ่มเต้นะคะ ก็จะเห็นได้ว่าเจ้าตัวมักจะโพสต์ความเคลื่อนไหวของตัวเอง ผ่านทาง Facebook ให้แฟนๆได้หายคิดถึงกันอยู่ตลอดค่ะทั้งนี้หนุ่มเต้ก็ยังคงรับงานการแสดงบ้างประปรายนะคะ โดยเล่นเป็นแขกรับเชิญบ้างในบางเรื่องค่ะ ถ้าหากว่าใครคิดถึงนะคะ ก็สามารถติดตามผลงานของเขากันได้ค่ะ